จริงก็คือติดลบสองหมื่น <laughs> สองหมื่นจุด
ใช่ จุดนะไม่ใช่สองหมื่นบาทสองหมื่นจุด
ใช่ประสบการณ์จริงเลย พอพอพี่วัดมาเทรดกับเบียร์แล้วนะครับ เป็นยังไงมั่งความรู้สึก
ก็คือมันมีวิธีแก้ ไม่ว่ามันจะสถานการณ์มันจะยังไงอะถ้าเราเข้าใจวิธีแก้ถูกแล้วเราควบคุม control จิตใจเราได้อย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้น
พอที่แก้ได้ก็กำไรมาอีกถูกไหม
รู้สึกเออนอกจากไม่เสียแล้วยังมีกำไรพี่ก็เลยตัดสินใจเปิดอีกพอร์ตนึงแต่พอร์ตเดิมที่ที่เทรดกับเบียร์ก็กำไรอยู่แล้ว
ใช่ไม่ต้องดูกราฟทั้งวันด้วย
ใช่
ถูกไหมโอเคก็คือ happy เนาะสถาบันเบียร์มีทั้งพาเทรดสด มีทั้งห้องสัญญาณมีทั้งพื้นฐานทุกอย่างสอนฟรีหมดเลยถูกไหมอืมก็คือในแล้วในห้องอ่ะมีแต่โค้ชเก่งๆทั้งนั้นเลย
ใช่
ให้ความรู้ฟรีๆเลยไม่กักอยากฝากอะไรให้กับพี่ๆมือใหม่ที่เขากำลังเริ่มต้นศึกษาในการเทรด
มีความรู้ในระหว่างที่เรายังศึกษาหาความรู้เนี่ยถ้าเรายังไม่แม่นเนี่ยเราก็จำเป็นต้องอาศัยโค้ชแล้วเวลาเราเข้าไปโดยเฉพาะโค้ชกลุ่มนี้พี่อยากให้มั่นใจว่าเขาก็คำนวณมาให้เราหมดแล้วมันอาจจะแดงไปก่อนหรืออะไรอะแค่เราทนรอให้ได้อย่าใจเสียเดี๋ยวมันก็กลับมาฟ้าค่ะคือถ้าเราไปใจเสียแล้วเรารีบ
ใช่
cut อะมันจะมันจะขาดทุนจริงๆเนาะ
อังกฤษคือ stop loss แต่ว่าในความหมายเบียร์คือ save life ก็คือชีวิตชีวิตคุณจะ
ใช่
save
เนี่ยเพื่อนๆในในกลุ่มอะค่ะจะต้องต้องใช้เวลานี้แล้วก็ดูเทคนิคจากโค้ชเบียร์แล้วก็เชื่ออยากให้เชื่อมั่นโค้ชทุกคนในกลุ่มอะค่ะว่าเขาพาเราทำกำไรได้
อืมเพราะว่า ที พี นี่รัวเลยเนาะแต่ เอส แอล ก็มีเนาะพี่เนาะเพราะของเรามันก็มีทั้งที
ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นปกติอะมีฟ้ามีมีมีแดงค่ะ
พี ทั้งเอสแอล ใช่ ใช่ต้องตั้งเป้าแล้วว่าพอร์ตที่เรามีอยู่เนี่ยเราจะตั้งวันละกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับก็คือเดี๋ยวเทรดกันต่อเนาะเดี๋ยวเรียนรู้เดี๋ยวพาทำกำไรกันต่อเพราะของเราไม่ได้เก็บตังค์เลยไม่ได้เก็บตังค์เลย
ใช่อันนี้ดีสุดละเพราะว่าของพี่อะคอร์สอ่าโค้ชเดิมอะโค้ชเดิมไม่ใช่โค้ชเดิมตอนที่พี่ดิวเขาให้ช่วยแก้เนี่ยเขาบอกว่านัดพี่ไปกินข้าวพี่ต้องจ่ายสี่หมื่นเก้าเรารู้สึกว่าเสียอยู่แล้วและอีกคนก็มาเพิ่มว่าถ้าแก้ให้พี่นะก็คือแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน
โอ้โหเห็นแก่ตัวสุด
พี่ก็รู้สึกว่าเราแย่อยู่แล้วนะใช่
ๆเออ
คือเราแย่อยู่แล้วอะถ้าคือถ้าเรามีกำไรอยู่มาสองเปอร์เซ็นต์เราอะเราโอเคนะแต่ตอนนี้คือเราแย่คือนึกดูอะเข้ามาปุ๊บเราเสียขาดทุนไปห้าพันสำหรับพี่มันเยอะนะเพราะว่าตอนที่เราตัดสินใจอะคุณไม่เคยพูดถึงเรื่องว่ามันมันเสียคุณโชว์แต่พอร์ตฟ้าพอร์ตฟ้าพอร์ตฟ้าให้เราเนี่ยเพราะนั้นมันก็เลยมันก็เลยทำให้เรามีมีเขาเรียกมีทัศนคติกับตลาด forex ไปอีกรูปแบบนึงซึ่งไม่ใช่โลกของความเป็นจริง
ใช่ทุกวันนี้ไม่ต้องวิ่งตามกราฟแล้วนะพี่เนาะพอเรารู้แล้วเนาะเราไม่ต้องวิ่งตามกราฟแล้วแล้วเราไม่ต้องดูกราฟทั้งวันด้วย
ใช่ ใช่ก็จะดีกว่าใช่พี่แทบแทบไม่ค่อยได้ดูเพราะถ้าดูบางทีใจมันยังไม่ไม่นิ่งเหมือนกันนะเวลาดูมันเห็นมันก็จะมีแวบๆแต่ว่าถ้าเรามั่นใจอย่างเงี้ยเราก็ไปทำงานแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูเนี่ยแล้วส่วนใหญ่พี่ก็จะ ที พี นะตอนที่อยู่โบรกเดิมพี่ไม่เคยสัมผัสคำว่า ที พี เลยอะ ที พี คืออะไรไม่เคยรู้จัก
ใช่ไหม
คือทุกวันนี้ที่พี่เห็น กับโค้ชเบียร์เนี่ยพี่ไม่มีแดงสักวันเลยนะคะ ฟ้ามากฟ้าน้อยแค่นั้นเองบางวันก็สองร้อยดอลเนาะแต่บางวันถ้าพี่ไม่ค่อยได้เทรดหรือกราฟไม่วิ่งเนี่ยก็อาจจะอยู่สิบกว่าดอลยี่สิบกว่าดอลอย่างเงี้ยค่ะ
ฟังแล้วดีใจจังเลย
ไม่ไม่มีแดงเลยนะตั้งแต่เทรดกับพอร์ตเนี้ยไม่มีแดงสักวันเลยเนาะถึงมันจะแดงแบบอ่าเหมือนกับพี่เข้าไปตามซิว่าอันไหนที่ตั้ง stop loss อย่างเงี้ยถ้าแบบงานยุ่งๆพี่อาจจะมีอยู่ครั้งหนึ่งมั้งที่พี่ตั้ง stop loss แล้วมันก็โดนตัดไปอย่างเงี้ยอันนั้นแหละที่มันจะแดงแต่มันก็เป็นไม้แรกๆของวัน แล้วพอตอนข้ามมาพี่ก็ได้คืนหมดก็ฟ้าก็กลายเป็นฟ้า
เนาะ เออมีมีได้มีเสียเนาะมีขาดทุนมีกำไรเนาะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ mindset ก็เปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนาะ
ใช่ใช่จากแบบไม่บายแล้วไม่เอาแล้วแก้ได้ไปแล้วพี่กลับลงทุนเพิ่มก็มันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราเรารู้ว่าจริงๆแล้วอะทุกวงการแหละมันมีดีกับไม่ดี
ใช่
อยู่ที่เราจะเลือก ถ้าเราถ้าเราอยากอยู่ใน forex อะสำคัญที่สุดเราต้องมีความรู้
ครับ
เราถึงจะจะไม่นี่ได้ ถ้าเราไม่มีความรู้อะเราจะใช้อารมณ์กับความกลัว เราก็เสียอย่างเดียวค่ะ
โอเคพี่โอเค